จระเข้ฟาดหางมันดอกบัวขาว โอ้โหอะไรผ่านตากูเมื่อกี้เหรอ น้องกูหาย
และนี่ก็คือฉากนางเอกเรียกพระเอกมาช่วย
กูอีกแล้ว ถึงตากูแล้วไอ้สัตว์ เรียกกูทำเชี่ยอะไรวะ
How do they say it? Ara, ara. Like, how do they say it the best? Ara, ara.
โอ้โหอะไร อะไรแล้วโอ้ยเหี้ยลื่น
สัตว์
มันอันไม่อยู่แล้ว พลังที่สุดยอดแข็งแกร่งฉันนะฉันมีแบบไม่มีขีดจำกัดเฮ้ย โยกโยกเข้าไป ไม่น้อยหน้ามึงหรอกอีกพวกชะนีทั้งหลายสัตว์ เชี่ย โยก เหี้ย
เชี่ยเนี่ยโอ้ยพลัง ขอสั่งกะปิอัดไส้ชุดหนึ่งครับพี่
พอได้ครับพอได้ครับเดี๋ยวผมไปหาของแป๊บหนึ่งครับ
โอเคครับ หลังจากที่ผมขับรถไปนะครับ
เออน้องลืมของแท็กครับขวดน้ำครับ
ใส่เกียร์เออ กูได้ยินเสียงอะไรวะโอ้
ว่าไงน้องพวกกูล่ะ รักลุงลุงอะไรวะ
เฮ้ย
พวกเชียดิแม่งพวกสลิม
ฮะ ฮะ
กูโคตรเกลียดเลย ฮะพวกสลิมเหรออุ้ย งาม
ใครกู
แดกแม่ง
ชิบหายแล้วไปอยู่แม่งไรสัตว์
ตัวตาตบจัง
โอ้
อยู่กับฉันตลอดไปนะ แซน
ได้สิ อ้ายสิอยู่กับน้องเสมอ
เฮ้ย เออ ช่วยกูที่เอาไอ้
ที่รักดูนี่สิ นี่คือนิกระจูสุดน่ารักแต่ถ้าเปลี่ยนหน้าก็กลายเป็นบิ๊กกระจืดนะครับ เฮียโคตรได้เฮียเลย
อะอะสวัสดีตอนเช้านะ อู้ นี่นายอยากกอดฉันอย่างนั้นเหรอเอาได้สิ กอดได้เลย
โอ้ยโอ้ยหนาวเฮียแม่งเอ้ยกูเก็บได้ซ้ำเลยสัตว์
ไม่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  โอ้เชี่ย โอ้ย โอ้ เชี่ยดาวและนี่ก็คือคนแปลซับผิด ต่อให้มันไกลแค่ไหน ภารกิจนะ ภารกิจนี้จะยาวนานแค่ไหนฉันก็จะรอเธอ กูจะรอจนถึงวันตายเลยรอจะรอหมอยกูจนหลอน หึว่าอะไรวะ มึงพูดเชี่ยเนี่ย